พูดถึงรถกระบะแคปนะ ผมบอกเลยว่าไททันเป็นตัวหนึ่งที่น่าใช้มาก กระจังหน้า ปกติถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นกระจังโครเมียม แต่ตัวเนี้ยเป็นสีดำรมดำนะครับ เป็น Piano Black แล้ว ตัวเนี้ยเป็นตัวตกแต่งพิเศษนะ ลูกค้าสามารถสังเกตได้จากตัวนี้เลยนะฮะ ตัวเนี้ยเป็นตัวตกแต่งพิเศษ ตัวเนี้ยจะมีซุ้มล้อให้ลูกค้าด้วย อย่างแรกที่เตะตาเลยนะ เบาะคู่หน้านะครับ ตัดสีด้วยตัวอักษร Athlete นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าออนไลน์แน่นอนนะครับ ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ คุณแอปจากสยาม Nissan อุบล วันนี้มีรถดีๆ มานำเสนอนะครับ เจ้าคันนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย ตัวนี้เป็นตัวพิเศษเลยนะ เป็นตัวไททัน สองจุดสี่ เป็นตัว Plus ตัวยกสูง และตัวนี้เป็นตัวตกแต่งพิเศษด้วย จากโรงงานเลยเขาเรียกกันว่า Athlete เนาะ เป็นเกียร์ manual นะ ปี สองพันสิบแปด พูดถึงรถกระบะแคปนะ ผมบอกเลยว่าไททันเป็นตัวหนึ่งที่น่าใช้มากนะครับ ถ้าเรานึกถึง TOYOTA เนาะ ถ้าเป็นแคปตกแต่งก็จะเป็นพวก ที อาร์ ดี เนาะถ้าเป็นเจ้า Nissan ก็ต้องเป็น Nissan นาวาร่า Black Edition ตัวตกแต่งพิเศษใช่ไหม แต่ถ้าเรานึกถึงมิตซูนะครับ เราจะนึกถึงตัวนี้เลยนะครับ ตัวไททันตกแต่งพิเศษจากโรงงานเลย เขาเรียกว่าไททัน Athlete นะครับ ตัวนี้เป็นตัวตกแต่งพิเศษแล้วนะครับ เป็นตัวยกสูงเลยนะครับ ตัวนี้ให้เป็นตัวโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับ ไฟหน้านะครับ มี daytime ให้ด้วยตรงนี้ด้วยนะครับ ลูกค้าจะสังเกตได้ว่าคันนี้เดิมๆจากโรงงานมือเดียวไมล์แปดหมื่นโลใช้ดีมากนะครับ แล้วมาดูกันนะครับ กระจังหน้าปกติถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นกระจังโครเมียม แต่ตัวเนี้ยเป็นสีดำรมดำนะครับ เป็น Piano Black แล้วนะครับ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ เป็นครอบสีดำเพื่อให้ดูดุมากขึ้นนะครับ สังเกตดูนะครับ ผิวพรรณแปดหมื่นนะ รถ แปดหมื่น เล่มลำดับเดียว กุญแจสองดอกเลยนะครับ มาดูกันต่อที่ล้อแม็กนะ ตัวล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็กจากโรงงานเลยนะฮะ แบบเดิมๆ รมดำแบบนี้เลยนะ ไซส์เป็น สองสี่ห้า นะ หกห้าสิบเจ็ด นะ บอกเลยได้ขอบ สิบเจ็ด แล้ว ตกแต่งจากโรงงานด้วยนะครับสำหรับลูกค้านะ ตัวนี้เป็นตัวตกแต่งพิเศษนะ ลูกค้าสามารถสังเกตได้จากตัวนี้เลยนะฮะ ตัวเนี้ยเป็นตัวตกแต่งพิเศษ ตัวเนี้ยจะมีซุ้มล้อให้ลูกค้าด้วย ส่วนกระไดข้างเป็นตัวกระไดข้างโรงงานนะ แข็งแรงมากเลยนะครับ บอกเลยแข็งแรงนะครับ อย่างอีกอย่างหนึ่งนะฮะ กระจกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตกแต่งเป็นด้วยสีดำเพื่อทำให้ดูลุคสปอร์ตมากขึ้น ลูกค้าจะสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเป็นตัวตกแต่งเนี่ยมันจะมีสติ๊กเกอร์คาดนะครับ เหมือน TOYOTA เนอะ ที อาร์ ดี เป็นตัว Navara Black Edition ก็ตามนะครับ ตัวเนี้ยเรามี Smart Keyless ให้ลูกค้าด้วยนะครับ สามารถกดปุ๊บอ่าล็อกได้ แล้วก็เข้าห้องโดยสารได้เลย ในส่วนของกระบะนะบอกเลยเนี่ยฮะ มาให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ สวย ผมบอกเลยคันนี้ลูกค้าได้ไปคุ้มนะ ออกป้ายแดงนะ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวท้ายคลิปมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าออนไลน์แน่นอนนะครับ ในส่วนของไฟท้าย สดใสไม่มีริ้วรอยแตกแต่อย่างใด ลูกค้าใช้งานมาน้อยนะครับ สี่ ปีครึ่งใช้เพียง แปดหมื่น เท่านั้น ในส่วนของด้านหลังนะฮะมีโลโก้นะครับ เป็นเครื่องดีเซล มีกล้องหลังให้แล้วด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปิดมาให้ดูนิดหนึ่งนะฮะตรงนี้ มาดูในส่วนของด้านหลังนะ ในมุมน็อตแต่ละจุด น็อตแต่ละจุด กระบะท้ายนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะ อันนี้มันขี้โคลนนะลูกค้า ดูกระบะลอนกระบะตรง liner นะฮะ ไม่มีรอยเลยนะ บอกเลยเนี่ยเอามาเนี่ยมาล้างให้ลูกค้าแล้วก็มารีวิวเลยนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งตัวนี้เลยเห็นไหม น็อตแต่ละจุดไม่มีไขนะนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมปิดให้ดูก่อนเนาะ ในส่วนของกันชนท้ายก็เป็นกันชนท้ายเดิมๆจากโรงงานมาเลยนะครับ ให้ความแข็งแรงนะฮะดุดันตัดด้วยสติกเกอร์ เหมาะสมกับเป็นตัวแต่งจากโรงงานจริงๆนะครับ ผิวพรรณเป็นแบบนี้เลย สวยงามมาก รถคันนี้ไม่ได้เก็บสีแม้แต่จุดเดียวนะครับ พร้อมขายเลย เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันต่อครับ มาชมในส่วนภายในนะ บอกเลยผมชอบมากเลยนะตัว Athlete ตัวนี้มาดูกันว่าภายในมีอะไรกันบ้าง อย่างแรกที่เตะตาเลยนะ เบาะคู่หน้านะครับ ตัดสีด้วยตัวอักษร Athlete นะครับ เหมาะกับเป็นตัวตกแต่งพิเศษของเขาเลยนะครับ เดินด้ายเน้นเป็นสีส้มให้ตัดกับสีดำเพื่อลุคสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ลูกค้าจะสังเกตได้เลยนะ เนี่ยลูกค้าเดิมใช้ค่อนข้างดี เบาะไม่มียุบไม่มียวบแต่อย่างใดนะ บอกเลยเบาะไม่มียุบไม่มียวบเนาะ อีกอย่างหนึ่งมาดูฝั่งคนขับมาตรงนี้ซูมๆมานิดนึงเนี่ยเห็นไหมเบาะไม่มีขาดนะ คันนี้วิ่งเพียง แปดหมื่น เท่านั้น เดี๋ยวผมขออนุญาตยกเอ่อเอาตัวขึ้นตัวเองขึ้นไปก่อนนะอึ๊บโอเค มาดูตรงหัวเกียร์เหมือน ที อาร์ ดี ไหม ที อาร์ ดี ส่วนใหญ่มันจะเป็นด้ายแดงใช่ไหม แต่ตัวนี้เป็นด้ายส้ม มาดูในส่วนของระบบ Entertainment เนาะ บอกเลยลูกค้าเนี่ยแอร์กันเย็นๆเลยนะ คุณสามารถปรับอุณหภูมิตรงนี้ได้นะนะครับ สามารถเพิ่มแรงนะฮะลมของแอร์ได้เลยนะครับ บอกเลยเนี่ย ในส่วนของหน้าจอเป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้วเนาะนะครับ ตัวนี้รองรับอะไรมั่ง รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แล้วก็บลูทูธด้วยนะ ฟังก์ชันปกติทั่วไปเนี่ย รองรับหมดเลยนะครับ มี ซี ดี ตรงนี้ด้วยนะครับ เพิ่มเสียง เดี๋ยวผมลองให้ดูนะลูกค้า อ่ะผมกดไปที่วิทยุนะครับ ผมเพิ่มเสียง อ่า ประมาณนี้เลยนะลูกค้า เห็นไหม คือหน้าจอลูกค้าคนเดิมอ่ะ คือค่อนข้างใช้ดีนะ ลูกค้าจะสังเกตว่าพลาสติกเดิมเนี่ย ลูกค้ายังไม่ได้แกะเลยนะ คือ คือมัน มันมาเดิมๆแบบนี้ แล้วผมจะไม่แกะด้วยนะครับ มาดูในส่วนของพวงมาลัยเนาะ ระบบทางด้านซ้ายเนี่ย เป็นระบบ command เสียงเนาะ ตัวของเครื่องเสียงนี้เลยนะครับ เพิ่มเสียงนะครับ ว่ารับสายวางสายนะ แล้วตัวด้านขวาเนี่ยเป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ จับความเร็วทางด้านหน้าด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้ลูกค้าดูเลยว่าคันนี้มันสดและน่าใช้มากเลย ก็คือตรงไมล์นะฮะ รถ สี่ ปีครึ่งนะครับ ลูกค้าออกมาเนี่ยวิ่งได้แค่ แปดหมื่น โลเท่านั้น บอกเลยว่าคันนี้สดมากๆเลยนะ ใครได้เป็นตัวตกแต่งพิเศษนะ ออกห้างเนี่ยประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น เจ็ดแสนหกหมื่น นะ บอกเลยก็ตีไปเกือบ แปดแสน นะ ว่าง่ายๆเลยเป็นตัวยกสูงด้วย แล้วไมล์วิ่งน้อยด้วยนะลูกค้า เดี๋ยวผมพาไปดูเม็ดน็อตแต่ละจุดกันเลยครับ มาดูในส่วนของเม็ดน็อตนะ ก่อนมาดูเม็ดน็อตเนี่ยก็ดูลายข้างเลยนะฮะ บอกเลยว่าเห็นไหมเป็นสีส้มค่อนข้างสวยเลยนะ ผมบอกเลยผมอยากให้ลูกค้านะ เข้ามาดูตัวจริง มาดูเม็ดน็อตนะ แต่ละจุดเห็นไหม ไม่มีไขเลยนะ รถคันนี้เป็นสีดำนะ แต่ละจุดไม่ได้ทำสีเลยนะครับ ไม่ได้ทำสีมาเลย แม้แต่จุดเดียวนะครับ ผมเปิดให้ลูกค้าดูเลยเห็นไหมรอย robot arc เนี่ยยังอยู่เดิมกลมๆนะฮะ แห้งๆแบบนี้เลยนะครับ ผมเปิดให้ลูกค้าดูนะฮะ รถของเรารับประกันโครงสร้างทุกคันนะลูกค้านะครับ ตรงนี้ นะครับ เห็นไหมครับ สวยสวยแต่ละจุดเลยนะครับ รถไม่มีการทำสีเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกข้างหนึ่งนะครับ มาดูในส่วนของด้านด้านซ้ายเนาะ ผมให้ลูกค้าดูเลยนะครับ ว่าแต่ละจุดตรงนี้ นะครับ รับประกันโครงสร้างไม่มีเฉี่ยวชนตัดต่อพลิกคว่ำแต่อย่างใดเลยนะครับ มาดูตรงนี้ต่อนะฮะ เห็นไหมเม็ดน็อตแต่ละจุด ใสใสใส แห้งๆเลยนะฮะ มาดูตรงนี้น่าใช้มากนะ ผมบอกเลยว่าไททันเป็นรถเหมาะกับการทำมาหากินนะฮะ แต่ตัวเนี้ยบอกเลยว่าลูกค้าได้ไปมีซุ้มล้อด้วยนะฮะ มันเหมือนแบบมันแต่งซิ่งมาให้ลูกค้าแล้วมาดูเท่ด้วย และเป็นยกสูงเนี่ยนะ ยกสูง สี่แสนนิดๆ ถูกมากเลย มาดูในส่วนของเล่มคู่มือนะ ผมบอกเลยว่าคันเนี่ยนะมาครบจริงๆ ลูกค้าเนี่ยนะครับใช้งานมือเดียว เล่มลำดับเดียวนะ และได้กุญแจสองดอกด้วยนะครับ บอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถบ้านว่าง่ายๆ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะฮะ เล่มลูกค้าไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ย ใหม่มาก ใหม่กริปนะฮะ นี่เลย อันนี้ขอสงวนสิทธิ์ชื่อลูกค้านิดนึงนะ ลูกค้าออกวันที่ สิบห้า นะ มิถุนาสองห้าหกหนึ่ง เลย เห็นไหมบอกเลยว่าค่อนข้างเดิม คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะคันนี้สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวเครื่องไปฮะ มาดูในส่วนของตัวเครื่องนะ บอกเลยว่าคันนี้สดจริงๆนะ ให้ลูกค้าดูเลยนะฮะ ตัวเนี้ยนะฮะเป็นเครื่องดีเซลนะ สองจุดสี่ ดีเซลนะลูกค้า สองจุดสี่ นะ ให้กำลังขับแรงม้าสูงสุดนะ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ บอกเลยว่าคือเหยียบเนี่ยมาเหยียบมาเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมอยากให้ดูโครงสร้างเลยเห็นไหมรถ สี่ ปีนิดๆนะฮะ สี่ ปีนิดๆเห็นไหมโครงสร้างเขาเดิมมากเลยเห็นไหมลูกค้าคนเดิมใช้ค่อนข้างดีเลย เม็ดน็อตไม่มีไขแต่ละจุดเลยนะฮะ ตัวอักษร wording นะครับรูกลมรูกลมนะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างใช้งานมาดีเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของแผงกันความร้อนเหมือนกันนะฮะ แผงกันความร้อนเนี่ยลูกค้าก็ยังเดิมๆเลยนะครับ มาแบบเดิมๆโรงงานเลยนะ แห้งๆเลย มาดูตรงนี้ต่อนะฮะ เม็ดน็อตแต่ละจุดไม่มีไขแม้แต่จุดเดียวนะ บอกเลยว่าคันนี้พร้อมใช้งานมากนะครับ อย่างก็ตามนะลูกค้านะฮะ ถ้าถามว่าคันนี้ประหยัดน้ำมันไหมผมบอกเลยนะ ได้ทั้งแรงและประหยัดน้ำมันด้วยนะ สิบห้าถึงสิบหก โลลิตรนะครับ มาถึงท้ายคลิปแล้วนะ ตัวเนี้ยคือผมบอกเลยนะ ผมฝากเลยนะ ตัวไททันนะ สองจุดสี่ นะ ตัว Plus ตัว Athlete เกียร์ manual นะฮะ ปี สองพันสิบแปด ไมล์เพียง แปดหมื่น เท่านั้นนะครับ ผมขายนะ จริงๆเนี่ยผมตั้งอยู่หน้าเต็นท์นะ สี่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ขอราคาอีกทีนะ ผมตั้งหน้าเต็นท์นะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่สำหรับท่านผู้ชมเลยผมให้พิเศษนะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ ฟังไม่ผิดนะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รีบมาเอาเลยนะ บอกเลยลูกค้า ผมบอกเลยว่าไม่มีถูกไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ อยากให้มาชมตัวจริงนะครับว่าสวยขนาดไหนสำหรับท้ายคลิปนะครับผมคุณแอปนะ ขอฝากเจ้าคันนี้ด้วยนะฮะ Mitsubishi Triton นะ สองจุดสี่ Plus Athlete นะ ตัวตกแต่งพิเศษเดิมจากโรงงานเลยนะ ปี สองพันสิบแปด เกียร์ manual ไมล์เพียง แปดหมื่น เท่านั้นนะครับ บอกเลยคันนี้คุ้มค่าจริง ๆ นะลูกค้า ยังไงนะ ลูกค้าที่ติดตามผมอยู่ ถ้าชอบคลิปนี้นะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทำคลิปดี ๆ ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ